รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับเพื่อนๆดูแลตัวเองนะครับ รักษาสุขภาพสงกรานต์แล้ว สวัสดีปีใหม่ไทยนะ เที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ดูแลตัวเองให้ดี ชีวิตร่างกายเรามันไม่มีอะไรเนาะ จะเจ็บจะป่วยนะครับ เดี๋ยวจะเจ็บข้อปวดกระดูกไม่มีอะไร ผมวันนี้ก็ออกจากสวนนะครับ มันไม่ค่อยมีกำลังใจทำทุเรียนมันร่วงเยอะ ทำอะไรไม่ได้สภาพอากาศมันร้อนจัดมันจัดเนาะมันทำให้เกิด อากาศอบอ้าวทำให้ทุเรียนกำลังสวยๆลูกทำบ้านร่วง ไม่เป็นไร ปีนี้นี่ไม่ใช้ปีหน้าก็ใช้ เราสร้างขึ้นมันมา โอเควันนี้เรามีของอร่อยนะวันนี้ไปไล่จับไก่จากบ้านได้มาหนึ่งตัว ไม่ได้ไปกินฟรีครับวันนี้ทำกินเอง จำไว้นะเรามีของดีอะไรอร่อยเราเก็บไว้กินเองนะครับ อันไหนที่ไม่มีเราก็ไปหากินกับเพื่อน ผมคั่วเครื่องก่อนครับ เครื่องให้หอมก่อน สูตรพี่พราน ตักให้เหล็ก ค่อยเติมน้ำทีหลังครับ รับความอร่อย ใส่ลงไปไม่ต้องรอเดือดครับ ปิดฝาครับ กะว่าได้ที่ร้อนแล้วก็จะเอาไก่ขึ้นเอาไปกินนะครับ นี่ครับเวลาเรามีของดีๆเราก็เอาแอบไว้กินคนเดียวครับ เวลาไม่มีกินแล้วก็ตะเวนตามบ้านเพื่อนครับตามคนรู้จัก นะครับ ของดีต้องแอบไว้กินคนเดียวครับเพื่อนๆจำเอาไว้นะครับ โอเค สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ชูรสลงไปนะครับ ใส่หลายแสบหลาย ใส่หัวปลูก ฟักทองมันมากครับ จุดจัดปลาร้าบอกเติมด้วยปลาร้าขาดไม่ได้ ไม่มีปลาร้าขาดเธอขาดใจ ยาละกะ มะม่วงแก้วนะครับ มะม่วงใหญ่กันดกมากเลย แต่โดนอากาศแรงมากเลย ไว้นะนั่นก็เป็นโต๊ะอาหารเราครับ นี่ พาชวนเพื่อนมาทานอาหารใต้ร่มไม้ ชาวไร่ก็แบบนี้แหละครับ ไร้คู่อยู่เดียวถึงหมื่นปีนะครับ ผู้หญิงมีแต่คนหลอกลวงนะครับ เมนูของเราวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับฟักทองส้มตำ ขาดไม่ได้ครับปลาแดกนี่แม่งกินทุกวันเลย นะ ไปงานไหนก็เจอส้มตำไปงานศพก็เจอนะครับ จำไว้นะเพื่อนมีดีเราเก็บไว้กินคนเดียวมีไก่เนื้อเรา เก็บไว้กินคนเดียวครับเราไม่มีเราก็ไปตะเวนหาเพื่อนฝูงนะครับเพื่อน อาหารเราก็มีเท่านี้แหละครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะมีดีเราก็เอาไว้กินแต่เรานะ ถ้า ไม่มีอาหารเราก็ไปกินที่เพื่อน สงกรานต์แล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับเพื่อนๆ เที่ยวอะไรก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่า ร่างกายเราไม่มีอะไรส่วนผมก็ อยู่ที่นี่ครับรั้วสวนไม่ได้มีอะไรโอเคมาทานอาหารกันดีกว่า พูดมากเสียเวลานี่เป็น ปลาร้าที่มีตอนนะมันอร่อยมาก ถ้าไม่มีตัวนี้นี่ กินไม่อร่อย เด็ดมาก ไม่ได้ชมตัวเอง
ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนดูแลตัวเองมากๆครับผม
มาต่อ